ชาวเน็ตส่งกำลังใจให้หมอช้างด่วน หลังไปเที่ยวฮ่องกงกับเอ ศุภชัย เอเอพ่อข้อกระเป๋าเดินทางไปไหว้พระที่ประเทศฮ่องกงกันครบเอเอคนสำหรับซุปตาสาว อั้น พัชราภา เอ ศุภชัย และหมอช้าง แต่ล่าสุดชาวเน็ตต่างพากันส่งกำลังใจให้หมอช้างเมื่อพี่เอโพสต์คลิปเดินชิวๆในวัดแต่ถูกยืดขาเหมือนหลายคลิปที่ผ่านมา โดยโพสต์นี้พี่เอเขียนข้อความว่า ขอบคุณหมอช้างและน้องออนมากนะคะ เป็นสะพานบุญพาทีมเพนอังคีจิเพพีชเพอร์ลีน ลินไลแอปมอร์แคงแอดูนายคลอง หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ใครจะบิดจะเบี้ยวก็ช่าง แต่ขาฉันต้องยาวกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมหมอช้าง กลายเป็นหมอยรัฐแล้วหนึ่ง ขอบคุณผู้ร่วมชะตากรรม ขายาว ในครั้งนี้นะคะทำบุญเยอะจนตัวสูงเลยค่ะหมอช้างสูง200แล้ว